มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลคิเซ่กับ My LeKise Rewards พร้อมรับสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การสะสมคะแนนจากการซื้อสินค้าเพื่อแลกรับของรางวัล ทุกๆการใช้จ่าย หนึ่ง บาทจะได้รับคะแนนสะสม หนึ่ง คะแนน ผ่านการลงทะเบียนที่ My LeKise Rewards สอง ลงทะเบียนรับของพรีเมียม จากการซื้อสินค้าโปรโมชั่นพิเศษที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าที่ร่วมรายการ แค่กรอกข้อมูลการสั่งซื้อสินค้าใน My LeKise Reward ก็ถือว่าได้ลงทะเบียนรับประกันสินค้าจากทาง เลคิเซ่ แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไหนๆก็สามารถรับประกันสินค้าจากทาง เลคิเซ่ ได้ค่ะ เมื่อสินค้ามีปัญหาภายในระยะเวลาการรับประกัน ก็สามารถแจ้งเข้ามาที่ทาง ไลน์ แอท lekisegroup ได้เลยนะคะ โดยระยะการรับประกันขึ้นอยู่กับสินค้าของแต่ละประเภทค่ะ ดูแลทุกปัญหาโดยทีมงานเลคิเซ่ รับสินค้าใหม่ส่งตรงถึงบ้านทันที โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่คุณลงทะเบียนภายใน สิบสี่ วัน นับจากวันที่ซื้อสินค้า โดยดูข้อมูลจากใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษี แค่นี้คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลคิเซ่แล้วนะคะ สมัครเลย ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พิเศษสำหรับการสมัครสมาชิกภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ รับคะแนนสะสมต้อนรับสมาชิกใหม่ไปเลย ห้าร้อย คะแนน มั่นใจคุณภาพเลือกใช้เลคิเซ่